สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ดวงรายเดือนสิงหาคม 2568 เปิดไพ่3ใบอยากบอกอะไร 8 ดาบ ทำไมอยู่ดีๆเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ได้ล่ะ เดือนที่แล้วดวงดีนะ แต่ทำไมเดือนนี้ดูวิบากดูอุปสรรคเยอะ 7ไม้เท้า 7ถ้วย 5ไม้เท้า และ 8 ดาบ แต่ละใบมีความหมายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใครที่รับความจริงไม่ได้เลื่อนผ่านได้เลย แต่ใครที่อยากจะอยู่กับความจริงแล้วอยากรู้วิธีแก้ไข ฟังให้จบ 7ถ้วยส่วนใหญ่จะเป็นสัญลักษณ์ของความมึนงง งงงกับชีวิต แม่หนูจะไปต่อหรือหนูจะพอแค่นี้ดี แม่หนูจะต้องทำอะไร หนูจะต้องจัดการยังไง 7ถ้วยส่วนใหญ่จะเป็นความหมายของความสับสน ไม่รู้จะต้องทำอะไร ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกทางไหน อาจารย์จะบอกตรงๆว่า ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ เดือนนี้อาจจะยังไม่มีคำตอบ แต่จะค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องราว จัดการไปทีละอย่างทีละปัญหา อย่าเอาทุกอย่างมาปนกัน เรื่องการเรื่องงานจัดการตามลำดับความสำคัญ 5ไม้เท้าส่วนใหญ่จะเป็นอุปสรรคของคน อันนี้คือตัวเองนะ จัดการทีละเรื่องจัดการทีละอย่าง ถ้าต้องเลือกต้องตัดสินใจ อาจจะต้องค่อยๆคิด ยังไม่ตัดสินใจตอนนี้ 5ไม้เท้าส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยภายนอก ถ้าเป็นตัวเองเนี่ยจะย้อนแย้ง ความคิดมันจะสู้รบกันเอง แต่ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกส่วนใหญ่ต้องระวังคน โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดและความคิด ไพ่ใบนี้หมายถึงปากเสียง การทะเลาะกัน แต่ไม่รุนแรง 5ไม้เท้าเนี่ยไม่รุนแรง ส่วนใหญ่จะแบบเถียงกัน ไอเดียความคิดไม่ลงรอยกัน อีกความหมายหนึ่งคือสื่อสารกันไม่เข้าใจ บางครั้งอาจจะพูดอะไรไปแล้วไม่มีใครฟัง และไม่ได้ความร่วมมือที่ดี ข้อเสียคือแค่นี้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออะไร ไม่พูด ไม่พูดไม่ได้หมายถึงว่าเป็นใบ้หรือว่าหลับหูหลับตา แต่เราเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นสสก็งดออกเสียง เพื่อความอยู่รอดนะ เพราะว่าพูดไปเนี่ยสุดท้ายก็เอาเสียงส่วนใหญ่อยู่ดี พูดกับคนที่คิดเห็นไม่ตรงกับเราอะพูดไปก็เหมือนเถียง แล้วจะพูดทำไม ก็ไม่ต้องพูด ไม่แสดงความคิดเห็น อย่างที่สอง สื่อสารกันให้ชัดเจน ให้เข้าใจ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะ ประเด็นสุดท้ายเป็นผู้ตามที่ดีก็ได้ ไม่นำ ใครอยากนำนำเลย ยากไม่เอา ขอสละ ขอเสียสละให้เธอเป็นผู้นำกันเลยจ้า เราจะเป็นผู้ตาม ประเด็นสุดท้าย 8 ดาบ 8 ดาบส่วนใหญ่จะส่งผลต่ออารมณ์และความอึดอัด อึดอัดเพราะอะไร ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ ยังมีข้อแม้ยังมีข้อจำกัดอยากจะทำอันนั้นนะแต่อยากจะทำอันนี้นะแต่อยากจะเปลี่ยนนะแต่อยากจะตัดสินใจเหมือนกันแหละแต่ยังติดข้อแม้ข้อจำกัดอยู่ไพ่ใบนี้ความหมายมันคือมืดแปดด้าน มันถูกปิดตา อีกความหมายหนึ่งคืออึดอัดเพราะถูกจับจ้องถูกจับผิดถูกเพ่งเล็งไม่เป็นไรค่อยๆแก้ ยังลาออกจากงานไม่ได้ตอนนี้ก็อดทนอยู่ไปเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ตามที่ดีใครจะจ้องจะมองจะจับผิดไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเราทำหน้าที่ของเราให้ดีธุรกิจยังทิ้งยังเทตอนนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆจัดการปัญหาทีละเรื่องทีละอย่างก็ค่อยๆทำไป ไม่ได้แย่แต่ต้องรู้จักอยู่ให้เป็น ความรักถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขอันนี้เลิกเลย จบสำหรับคนมีคู่บางคนบอกติดทะเบียนสมรสบางคนบอกเห็นแก่ลูกบางคนบอกยังมีความรับผิดชอบร่วมกันยังเลิกไม่ได้ เลิกไม่ได้แล้วอยู่ยังไงต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่าจะต้องเสแสร้งแกล้งทำอยู่กันคนละที่อยู่ด้วยกันแล้วพูดกันไม่เกิน3คำแล้วทะเลาะกันก็ไม่ต้องอยู่ คนเราเนี่ยดีจริงหรือไม่ดีจริงอ่ะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนมีคู่ถ้าอยู่ในสภาพเนี้ยมันอึดอัด บางคนแฟนไม่สนใจเลย หรือบางคนแฟนก็เป็นบ้าทำอะไรจะต้องรายงานตลอดจิกอยู่นั่นน่ะจิกจิกจิกอยู่ไหนทำอะไรยังไงมันดูไม่มีความสุขมันดูอึดอัด สำหรับคนโสดดูคนดูนานๆคนเราทัศนคติไม่ตรงกันก็ไม่จำเป็นต้องคุยให้เสียเวลา ไม่ต้องมาดูภาพลวงตาไม่ต้องมาดูเพชรแท้เพชรเทียมอะไรใดๆแว็บแรกถ้าดูแล้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เปลือกสิ่งที่เขาแสดงออกว่าดีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีเหมือนที่เขาแสดงออกมาก็ได้การเงินช่วงนี้อาจารย์ว่าค่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเป็นหนี้8ดาบคือพันธนาการคือข้อผูกมัดอย่ารีบซื้อไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญาอย่าเพิ่งไปกู้อย่าเพิ่งไปเป็นหนี้ และที่สำคัญที่สุดอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร การเงินเอาตามสำคัญ ต้นเดือนจ่ายค่าอะไรเอามาจ่ายก่อนไม่ใช่ว่าต้นเดือนต้องจ่ายงวดบ้านแต่เอาเงินไปซื้อเอาไปจ่ายอะไรไม่รู้ที่ยังไม่จำเป็นหรือดึงนู่นดึงนี่มั่วซั่วอีลุงตุงนางไปหมด มันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินเนี่ยแก้ได้ด้วยการไม่เป็นหนี้แก้ได้ด้วยการไม่เซ็นค้ำประกันให้ใคร และจัดลำดับการเงินตามสิ่งที่มันจะต้องจ่ายเรารู้อยู่แล้ว1เดือนน่ะ30วัน31วันเดือนสิงหาเนี่ยวันที่เท่าไหร่ต้องจ่ายอะไร จ่ายตามนั้น ส่วนใหญ่ถ้ามันจ่ายตามนี้ได้มันจะไม่เป็นปัญหา ส่วนรายจ่ายที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไป แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้น อย่าหวังน้ำบ่อหน้า อย่าใช้เงินเกินตัว ต้องระวังดีๆนะ มันจะมีเรื่องของ สิ่งลี้ลับ ผี เทวดา มันจะมีภาพลวงตาภาพหลอนมาให้เห็น บางคนจะมีเรื่องของการลืมแก้บน บางคนจะมีเรื่องของการติดค้าง ใครลืมแก้บนไปแก้ซะ ใครอยากจุดเทียนเสริมดวงกับอาจารย์จุดได้ชุดละ 199 สัญลักษณ์ของไพ่ที่เกี่ยวกับการมองเห็น โดนปิดอะโดนปิดอะมองไม่เห็นนะ ไพ่ใบนี้เห็นไม่ชัด เห็นเป็นภาพลวงตา การโดนหลอกอย่างเงี้ยต้องระวัง ใครลืมแก้บนนึกได้ไปแก้ซะ นึกไม่ได้พิมพ์คำว่าลืมแก้บนใน Google แล้วทำตามนั้นทำด้วยตัวเอง ลืมแก้บนเนี่ยทำด้วยตัวเอง แต่ถ้าจะจุดเทียนเสริมดวงอะทักมาได้นะ ส่วนเรื่องของคดีความเรื่องของการฟ้องร้องยังไม่จบ แต่ก็อาจจะมีสถานการณ์ที่คลี่คลายดีขึ้น นิ่งอย่าเพิ่งพูดอะไร คิดอะไรไม่ออกนิ่งไว้ก่อน วัตถุมงคลเสริมดวงโดยเฉพาะเรื่องของการเงินความรักและเสน่ห์เมตตา บูชาพญานาค สิ่งใดที่เดือดร้อนติดขัดจะคลี่คลาย จะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดู จะมีคนช่วยเหลือการเงิน ความรักที่ย่ำแย่สำหรับคู่ไหนปล่อยได้ปล่อยสำหรับคู่ไหนสถานการณ์ยังดีเป็นการป้องกันไว้คือกอดกันรักกันให้แน่นแฟ้นกลมเกลียว การเงินสำหรับใครที่เงินช็อตเงินติดขัดบูชาแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ชุดนี้239 บาทป้องกันผีป้องกันภัยป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดีได้ด้วย239 บาทไม่มีเก็บปลายทางนะคะเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญกับแสงสว่างอะไรที่ไม่เคลียร์จะได้ชัดเจนอะไรที่ปิดกั้นจะได้เปิดออกใครดูแลสุขภาพได้ดูเรื่องสายตาดูเรื่องของความเครียดและระบบประสาทพักผ่อนให้เยอะๆช่วงนี้อย่าฝืนอย่าหักโหมเป็นกำลังใจให้เลขเด่นเลขมงคล857เลขเด่นเลขมงคล857ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจทำทีละอย่างใครไม่รู้คำตอบอะไรอยากเปิดไพ่ยินดีให้บริการเปิดดวงไพ่ยิปซี1คำถามเริ่มต้น39 บาทกดแชร์และพิมพ์สาธุ857ทุกอย่างมีทางออกนะคะสวัสดีค่ะ